จากกรณีที่ได้เกิดเหตุฝนตกหนักต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงนะครับ ก็ส่งผลให้ในเขตพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั้น เกิดน้ำท่วมขังหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณหน้าปั๊มปตทแยกไฟแดงกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับ จุดนี้ก็ได้รับผลกระทบมีน้ำเอ่อขึ้นมาบนพื้นผิวถนน ด้วยเหตุนี้นะครับได้มีประชาชนได้พบเห็นงูเหลือมขนาดใหญ่นั้น ได้โผล่หัวขึ้นมาจากตะแกรงฝาท่อระบายน้ำนะครับ และก็ได้พยายามฉกผู้คนที่ผ่านไปมา จึงได้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือมายังหน่วยกู้ภัยสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ในขณะนี้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยกำลังเข้าให้การช่วยเหลืองูตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้พี่พี่มาทำอะไรครับเนี่ย
จับงูครับ
มา งูอะไรครับ
งูเหลือม
มันมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
มันหนีน้ำท่วมขึ้นมาแล้วมันจะงับขาคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไงเขาเลยถ่ายรูปลงมา
มี มีชาวบ้านนับ มีชาวบ้านเขาจะถูกงูกัดเหรอครับ
ใช่ใช่
งูเหลือมคือโผล่ขึ้นมาจากท่อเหรอครับ
ใช่
ท่อท่อที่พี่อยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม แล้วเบื้องต้นต้องทำไงครับพี่ ตอนนี้รอรออะไรครับ รออะไรฮะ
รอเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองเขามาไขน็อตออกเพื่อเอาฝาท่อออก
ตอนนี้จับงูไว้ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ อ๋อ ก็คือเป็นงูเหลือม
ใช่
กำลังจะกัดคน
ใช่
โผล่ขึ้นมาจากท่อนี้นะครับพี่นะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ ครับผม
ขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอาไปขึ้นขึ้นนั่นเลย ขึ้นแล้ว ยอด อันนี้ด้วย
แป๊บนึงเนี่ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึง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  อ่าโอเคอันยกไว้ก่อนพี่เอกพี่เอกเพิ่ง
จับเลยพี่ ปั๊บเออ ปล่อย
โอเค พี่เอกชูหน่อยพี่ พี่เอกพี่เอกพี่เอกตัวบัง
โอ้วะเนี่ย
ครับผม
ถุงดำไม่ขาดเลย ถุงดำไม่ขาดเลย
โอ้
อ๋อไม่เดี๋ยวมึงใส่กันเองแล้วไม่เอากับมึงนะ
พอป่ะพี่ใส่พอป่ะ
ยอดจริงเลย